มูลคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนยอดเขาคิชกุฎมหานครราชคฤห์เป็นสถานที่รื่นรมย์เป็นสถานที่พักผ่อน เข้าสมาบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็เป็นสถานที่ เทวดา ได้มาฟังธรรม และก็เป็นสถานที่ที่ เรียกว่าสำคัญเป็นสถานที่บัญญัติพระวินัย หลายอย่างบนยอดเขาคิชกุฎมหานคร แล้วก็เป็นที่สปายะเป็นสถานที่ที่ไม่มีคนรบกวนไม่มีสัตว์ที่จะมา ทำลาย แล้วก็ยัง เป็นสถานที่สวยงามให้เราได้ไป บูชาสักการะมูลคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนยอดเขาคิชกุฎมหานคร หรือว่าเป็นสถานที่ก่อนที่จะถึง ก็จะมีถ้ำสุขรขาตาถ้ำเป็นที่สำเร็จอรหันต์ของพระ สารีบุตรก่อนที่จะขึ้นไปก็ถือว่า เป็นสถานที่ให้เราได้ไปบูชาสักการะไปปฏิบัติบูชา ไปนำพาพุทธ